เศรษฐกิจง่ายนิดเดียวตอนนี้มาบอกเพื่อนๆที่มีความจำเป็นจะต้องใช้เงินนะคะ ในอนาคตทางธนาคารออมสินค่ะ เขาเตรียมที่จะไปร่วมมือกับทางสำนักงานธนานุเคราะห์สำนักงานธนานุเคราะห์ก็คือโรงจำนำของรัฐนั่นเองค่ะ โดยทั้งสององค์กรนี้เขาเพิ่งมีการเซ็น MOU กันไป เพื่อตกลงว่าในอนาคตเราจะมีความร่วมมือกันทั้งหมด 4 ด้านค่ะ ซึ่งด้านที่น่าสนใจมันก็คือข้อที่ 2 ค่ะ ที่บอกว่าเขาจะมีการพัฒนาช่องทางในการให้บริการเกี่ยวกับด้านดิจิทัล ให้กับทางสำนักงานธนานุเคราะห์ เช่น โอนเงินเข้าบัญชีให้กับลูกค้าที่นำสินทรัพย์มาจำนำกับทางสำนักงานธนานุเคราะห์ และศึกษาความเป็นไปได้ในการใช้พื้นที่สาขา หรือพื้นที่ของธนาคารออมสิน เพื่อขยายช่องทางจำหน่ายของสำนักงานธนานุเคราะห์ หมายความว่าอะไร หมายความว่าอนาคตนะคะ ถ้าคุณอยากจะเอาของไปตึ๊ง เอาของไปจำนำ ก็ไม่จำเป็นต้องเดินเข้าโรงจำนำแล้วค่ะ สามารถเดินไปที่ธนาคารออมสินก็สามารถจำนำของได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เริ่มนะคะ อยู่ในระหว่างการพูดคุยถึงความร่วมมือ ถ้าอนาคตมีความคืบหน้านะคะ ฟิล์มจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีก อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ